รู้
ฮะ คือโทรมาตั้งแต่เช้าอ่ะสองรอบแล้วพี่รอบแรก เขาไม่น่าจะใส่เบอร์ผิดเพราะว่ามันมีกรณีอยู่อย่างเงี้ยคราวที่แล้วอ่ะพี่แต่ของอ่ะ
ครับ
มันจำนวนเงินน้อยแล้วหนูแกะออกมาน่ะมันก็ไม่หนูก็ไม่ได้สั่งแต่หนูก็นึกว่า เออคนบ้านเดียวกันสั่งเออนึกว่าเป็นของเรา
เป็นของ เนาะเป็นของหนูใช่ไหมต่อไป
ใช่ เออ
ต้องดูดีๆเนาะ
ใช่
เพราะตอนนี้มันมิจฉาชีพมันเยอะด้วยคนจีนก็เยอะ
ใช่
อะไรไม่รู้
เออ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นขนส่งผมก็โดนเหมือนกัน
เหรอหนูก็ยังงงอยู่เพราะว่ารอบเช้าอ่ะเขาโทรมารอบนึงแล้ว โทรมารอบนึงแล้วว่าเออมีของมาส่ง
เป็นขนส่งเหมือนกันหรือเปล่าครับขนส่งอะไรครับ
เออเคอรี่ค่ะรอบเช้าเคอรี่ เคอรี่ค่ะเคอรี่เนี่ยจะรู้จักกับที่บ้านหนูเพราะว่าถ้าหนูจะสั่งอะไรก็แล้วแต่ถ้า FC ส่งของหรืออะไรมาแล้วแต่มันก็จะมีลงพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดถ้าเป็นของหนูคือใช้พี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ด มันจะไม่ใช่
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออมันไม่ใช่ชื่ออะไรนะพี่ที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
มุกดาชื่อมุกดาแต่บ้านเลขที่79หมู่2นี้ก็ไม่ใช่
เออ มุดา
ของลูกค้าเนาะ
ไม่ใช่ค่ะบ้านเออใช่เหมือนกันบางทีก็จะสั่งของทางนั้นแต่มันจะพ่วงว่าเออบ้านเออพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ด เพราะว่าบ้านตอนเออเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันจะอยู่ข้างหลังบ้านลุงพลตอนนี้ออกมาจากหลังบ้านลุงพลแล้วตอนนี้หนูมาอยู่ตรงโรงเรียนสยามกลการ
อ๋อ
หนูก็จะ
อ๋อมันคนละที่กันเนาะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ ใช่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็
นั่นแหละ
มิจฉาชีพค่ะเพราะว่าโด
ถ้ามีคนโทรมา
อืม
ก็บอกตามนั้นละกันเนาะผมก็เป็นห่วงลูกค้าโน่นนี่เหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้มัน
ค่ะ
โอ้โดนหลอกขนาดส่วนตัวผมเป็นขนส่งผมก็โดน
อืมต้องปฏิเสธไปเลยแหละพี่เพราะว่าของจำนวนไม่เงินไม่ใช่น้อย
แต่ถ้าเราสั่งเราจะรู้เองเนาะว่าเราสั่งอะไรไปเนาะ
ใช่ถ้าเราสั่งเราจะรู้เองเป็นไปไม่ได้หรอกที่สั่งของที่6-7 พันน่ะพี่นะมันไม่ใช่น้อยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วหนูก็ไม่เคยสั่งของเยอะขนาดนั้น
ใช่
อืมโอเคขอบคุณพี่มากค่ะถ้าวันหลังถ้าไม่
ก็เลย โทรสอบถามดู
ค่ะถ้าวันหลังไม่ได้ลงด้วยก็หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเอาเบอร์หนูไปใช้คือใช้บ่อยมาก มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนี่พี่ เบอร์หนูเนี่ย คือเขาเอาไปแล้วก็มันจะทำความเสียหายให้ขนส่งใช่ไหมวันหลังอ่ะเขาก็จะไม่กล้ามาส่งของที่เบอร์โทรนี้ถูกไหมทำให้เราเสียถูกไหมพี่ ถูกไหมเพราะหนูใช้
ใช่ เรา
เออ
ก็ไม่รู้ไงว่า
เออ
เขาจะใส่ผิดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูว่าจงใจมากกว่าพี่ เพราะว่าถ้ามันใส่ผิดอ่ะมันคง ประมาณเดือน
ก็ปฏิเสธ
เออ
ก็ปฏิเสธไปเลยละกันเนาะ
ใช่เพราะว่าเดือนเนี้ยส่งมาผิดสี่รอบแล้วนะใช้เบอร์หนูเนี่ยคือมันเยอะแล้วอ่ะมันเยอะเกินไปแล้วอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มีอยู่เจ้าหนึ่ง
นั่นแหละค่ะ
โอเคขอบคุณพี่มากปฏิเสธไปเลยค่ะมันไม่ใช่ของหนู อ่ะอย่าเพิ่งวาง
เนาะ
ค่ะ
โอเคยังไงถ้ามีมาอีกก็ปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะโทรมาถามก่อนนะแล้วก หนูก็ปฏิเสธไปเลยนะ
ค่ะค่ะ
โอเคไม่มีปัญหาขนส่งก็จะ
ขอบคุณค่ะ อืม
ส่งกลับต้นทาง
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 นี่เมื่อเช้ามี ฟังนะ
อ่ะมา
เออ
กดระบบมามันขึ้นเป็นเบอร์พี่นัทและของมูลค่า5,000 บาทบอก
ใช่มันเป็น หกอันนะพี่
อืม
หกอัน
อันละพันกว่าบาทใช่มันมีอันละ1,200บ้าง700บ้าง1,400บ้าง
อืม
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 แต่คนที่
เดี๋ยวรวมๆแล้ว
แต่คนที่ส่งมาให้คือชื่อคุณมุตาแต่ใส่เบอร์โทรศัพท์หนูใช่ไหม
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
อืม
ใช่เบอร์ผู้รับชื่อผู้รับจะเป็นชื่อคุณมุกดาบ้านเลขที่79บ้านเลขที่ก็ใส่เป็นบ้านลุงอะครับ
อ๋อใส่บ้านเลขที่บ้านลุงพลแต่ว่าเอาเบอร์หนูลงแล้วชื่อมุตา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ชื่อเป็นชื่อมุกดาครับ
ชื่อมุตา
อ๋อ ผมไม่ใช่นะพี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อย่าคนเนาะนะคะ คือหนูโดนกรณีอย่างนี้นะ ตั้งแต่เดือนนี้มานะคะ FC เนาะโดนคนเอาเบอร์โทรศัพท์ คนสั่งของมาส่งให้บ้านลุงพล ถ้ามาส่งที่นู่นมันต้องมีชื่อพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วพี่นัทไม่เคยให้ส่งของไปทางนู้นมานานแล้วพี่นัทจะส่งมาบ้านพี่นัท ถ้ามี FC ส่งให้ก็คือสั่งอย่างบ้านแมวเนาะเขาส่งข้าวแมวมาให้ นะ แค่เนี้ย
จบคลิปจบคลิปพอ
แค่นี้เป็นเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าใครที่กำลังเนาะนะเล่นอย่างนี้อย่าเล่นเลยคุณหยุดเถอะพอเหนื่อยจบ